เอาเลยครับทุกคนสวัสดีกันด้วยครับกลับกันมาอีกครั้งกับ Dragon Ball Z Dokkanbattle กันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็คือจะมาแนะนำการจัดทีมของตัวเบจิโต้ สิบ ปีนะก็จะเผื่อถึง part ต่อไปด้วยที่ตัวละครใหม่กำลังจะมาใน part ที่สองเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันต้องเล่นด้วยกันได้กับทีมเบจิโต้ด้วยกันได้แน่นอนแบบว่าเอามาเล่นคู่กันได้ตัวละคร part หนึ่ง part สองเนาะเพราะว่าต้องทำคลิปนี้ก็คือมีคนเล่นใหม่แหละครับแน่นอนว่ากิจกรรมฉลองใหญ่คนเล่นใหม่หรือว่าคนกลับมาเล่นมันเยอะแล้วก็มีคนขอให้แบบว่าทำแนะนำแนวทางจัดทีมตัวเบจิโต้ สิบ ปีหน่อยก็ มานะครับ จะได้แบบว่าเป็นทางเลือกเป็นแนวทางให้กับคนที่ ไม่มั่นใจว่าใส่ตัวไหนไปดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคนเล่นมานานก็คงจะจัดกันเป็นหมดแล้วนะครับไม่ต้องสอนอะไรกันมากหลักๆก็แค่มาดูก่อนว่าตัวละครผู้นำของเรามันนำทีมอะไรนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครประเภทผู้นำที่เราเอามานำเป็นหัวหลักทีมอ่ะ มันใช่ว่าจะจัดแค่ทีมทีมเดียวเพราะว่าผู้นำเกมนี้มันนำได้สามทีมนะครับมันนำได้สามประเภทของตัวละครก็คือ category นี่แหละที่เราเรียกกันว่า cat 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 เนี่ยมันก็มาจาก category ที่มาจากประเภทของตัวละคร อย่างตัวเบจิโต้ก็มาดูว่าผู้นำมันนำอะไรนะครับมันนำให้กับสามทีมใหญ่ๆก็คือ Earth Protecting Hero นะแล้วก็ Field Fighter บวกกับ Pure Saiya สามตัวละครประเภทนี้สามารถจัดอยู่กับเบจิโต้ได้หมดเลยเนาะเวลาเราอยากรู้ว่าตัวละครไหนมันติดในสาม cat นี้ได้บ้างเราก็แค่มากดดูที่หน้า ไอ ดี เราแล้วก็กด search นะครับ search หาตรง category แล้วก็เลือกติ๊กเอาเลยว่า Pure Saiya ของ ไอ ดี เรามีใครบ้างเนี่ยแนะนำว่าลองหางี้ไปก่อนใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่นะครับหางี้ไปเลยจะได้แบบหาลูกทีมได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ค่อยไปดูว่าตัวละครในเนี้ยมีตัวไหนน่าใช้น่าเอาไปหยิบเล่นบ้างตัวไหนเก่งบ้างก็ว่ากันไปโดยที่ผู้นำของมันเนี่ยมันนำสามประเภทนี้หลักๆใช่ไหมสามประเภทก็คือ Field Fighter Pure Saiya แล้วก็ Earth Protecting Hero แต่ว่ามันจะมีเสริมอีกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นบวก เอ ที เค Defense แล้วก็ เอช พี เนาะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับตัวของประเภท Earth Brave Fighter กับ Potara ก็คือผู้นำหลักมันที่มันนำสามทีมเนี่ยคือบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในประเภทนี้สองอย่างด้านหลัง ดังนั้นเนี่ยถ้าจะจัดให้มันเก่งเต็มที่ทั้งทีมก็ต้องเป็นตัวละครที่ว่าได้อยู่ในสอง cat ที่เหลือด้วยที่มันอยู่ด้านล่างสุดนะที่มันเขียนมันจะ fix ตัวละครมากขึ้นแต่ว่าแลกกับเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นเช่นกันซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำผู้นำเต็มที่ก็ได้แบบว่าอยากจะหาลูกทีมเนี่ยก็ใช่ว่าต้องหาลูกทีมที่ว่าอยู่ใน ผู้นำของมันแบบ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องแบบนั้นก็ได้เอาลูกทีมที่มันติดพลังแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกันถ้าตัวละครนั้นมันเก่งพอนะครับอย่างเช่น ตัวที่ผมจัดมาจะมีตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่เป็นเบต้า LR นะครับเบต้าเนี่ยอยู่ในทีมตัวเบโต้ สิบ ปีได้ผลผู้นำไปแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะว่าตัวของเบต้าเองไม่ได้ผลผู้นำเพิ่มจากตัวละครของโพทาร่ากับเอิร์ธเบฟไฟเตอร์ไงก็เลยได้ผลไปแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมใส่มาก็เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งมากพอแล้วไม่ต้องเอาเปอร์เซ็นต์เต็มที่ก็ได้เพราะว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ก็แรง support ให้เพื่อนก็ได้ไงก็เลยใส่มาก็เล่นได้นะครับก็ต้องคอยดูว่าตัวละครไหนมันเก่งมากนะถ้าเก่งมากก็ใส่แบบไม่ต้องเอาผู้นำเต็มที่ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าทั้งเก่งทั้งได้ผลผู้นำเต็มที่เนี่ยมันก็ยิ่งดีกว่าเดิมไปใหญ่ไงแค่นั้นเองอันนี้คือหน้าตาตัวอย่างทีมที่ผมคิดว่าดีมากๆกับการจัดทีมของตัวเบโต้ สิบ ปีเป็นทีมแบบนี้นะครับจะมีเบโต้ฟ้ามีเบต้าเขียวแปลงร่างแล้วก็เบต้าโกคูสามแปลงร่าง อี ซี เอ แล้วก็โกฮังเวอร์ไว ผมว่าทีมนี้ก็ถือว่า full แล้วนะครับถ้าใครเปิดได้ข้างตู้ตัวเบโต้นะผมเปิดไม่ได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าใครรอคลิปรีวิวซาตานข้างตู้อ่ะผมไม่มีจะไปยืมเพื่อนก็ไม่ได้ไงคุณ get ภาพว่ามัน มันไม่ได้อะ <laughs> หาคนผู้นำตั้งก็ไม่มีด้วยซ้ำซาตานแดงอ่ะมันหายากนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีการรีวิวของตัวละครตัวนี้แต่ว่าซาตานแดงเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ อยู่กับทีมเบโต้ได้ดีมากเพราะว่ามันคือตัว support ที่แบบแทงได้ด้วยอ่ะเอาตัวรอดให้กับทีมได้ไม่ได้เป็นภาระทีมถ้าใครมีก็ใส่เป็นลูกทีมได้เป็นตัว sup นะครับซาตานตัวนี้มี Active Skill สุดกวนที่ว่า <laughs> ฟิวชั่นกับโกคูเนาะเป็น What If ที่แบบว่าไอ้เชี่ยไม่คิดว่าเกมมันจะทำนะครับฟิวชั่นแล้วก็ทำ damage ฟรีด้วยก็เป็นทั้ง damage เฉพาะเฉพาะทางเฉพาะเวลานะมันทำ damage ได้จากการกด Active นี่แหละแล้วก็เป็นตัวเอาตัวรอดให้กับทีมบวกกับ support ทีมได้ดีมากมาเริ่มจากตัวละครที่ผมโคตรแนะนำในการเข้าทีมเบโต้ สิบ ปีก่อนเลยก็คือตัวนี้ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเบโต้ฟ้า Super อี ซี เอ ก็เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ลิงก์ด้วยกันกับตัวเบโต้ฉลอง สิบ ปีของเราได้เกือบ full link กันเลยนะครับถ้าเบโต้เป็นร่างแปลงร่างนี้แล้วเนี่ยมันเอามายืนลิงก์กับเบโต้ฟ้าได้ ดีมากๆนะครับอีกอย่างคือเบโต้ฟ้าเป็นตัวละครที่ว่า เอ่อเอาตัวรอดให้ทีมได้นะครับมีความสามารถที่มองเห็นท่าไม้ตายมี damage ที่แรงมากๆเลย แนะนำเลยว่าควรมีอย่างยิ่งนะครับเป็นตัวละครที่ว่าถ้าใส่มาเนี่ยทีมจะยิ่ง full เข้าไปกว่าเดิมอีกในทีมเบโต้ สิบ ปีนะครับ ถ้าไม่มีก็ เอ่อไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีก็ใส่มาดีกว่าประมาณนั้น ทีนี้อ่ะก็จะมีพวกตัวของโกเกต้าเขียวนะครับก็ได้เหมือนกันโกเกต้าเขียวนี่ผมก็โคตรแนะนำเพราะว่ามันยังคงเก่งมากๆนะครับร่างแปลงนี่คือแทบจะ ไม่เจ็บไม่คันอะไรเลย เล่นช่องหนึ่งให้กับทีมได้มีลด damage มีเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ damage ก็แรง แล้วก็ลิงก์กับเบจิโต้ได้ดีมากๆด้วยนะครับ เพียงแค่ว่ามันต้องรอแปลงร่างก่อนอ่ะต้องรอ stack เอ ที เค แล้วก็ไปเก่งร่างแปลงร่างต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรมาก แค่ยิงไปเรื่อยๆเฉยๆนะครับ แต่เวลาเล่นตัวละครนี้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งที่ว่ามันมันต้องยิงไม้ตายไปก่อนแล้วค่อยถึกเต็มที่เนาะอาจจะมาตายตอนโดนแบบโจมตีดักหน้าอะไรอย่างนี้ได้ ก็ต้องเล่นระวังให้ดีนิดนึงนะครับเวตาเขียวก็โคตรแนะนำมากๆ โกคูสามโกคูสามนี่ ติดในผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โคตรเก่งอยู่แล้ว ถ้าใครรู้กันดีก็คือที่ผมทำคลิปไปเนี่ย มันก็ร่างซูเปอร์ไซยาสามก็คือ damage แทบจะ สองร้อย ล้าน หนึ่งร้อย กว่าล้านได้ง่ายๆนะครับ ถ้ามันติดเบิ้ลบ่อย ถ้าไม้ตายมันแรง ก็เลยใส่มาก็ไม่ต้องอะไรมาก ไม่มีเหตุผลมากมายอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันเก่ง เก่งแบบเก่งมากเลยครับ ยิ่งอยู่ในทีมมันได้ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันยิ่งน่าหยิบมาใช้งานมากเลย ก็ควรหยิบนะครับ โกฮังแดงเวลวายนี่ก็แนะนำมาก เพราะว่ามันเป็นตัวทำ damage ให้กับทีมได้นะครับ แล้วก็มีร่าง standby ที่ว่าเอามาแทงให้กับทีมได้เหมือนกันเนาะเอามาแทงได้ เอามายิงขึ้นเต่าครอบครัวปิดท้ายได้อีก คือมันเป็น damage ฟรีไม่พอมันเป็นตัวแทงให้กับทีมก็ได้ร่าง standby โคตรดีนะครับ ร่างต้นก็ ทำ damage ได้เหมือนกัน เป็นตัวออกแนวทำ damage บวกแท้งนะครับ ประมาณนั้น ก็ผมได้ทำการแนะนำตัวละครที่ผมคิดว่าดีมากๆไปแล้ว ทีนี้มาลองดูที่ประเภทที่มันนำดีกว่าว่า จริงๆแล้วในประเภทของประเภทนั้นๆเนี่ยมันมีตัวละคร อะไรที่น่าสนใจนอกจากที่ผมแนะนำไปแล้วบ้างนะครับ จริงๆมีเยอะ ผมจะแปะรูปแล้วกันเพราะว่าตัวละครมันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคร่าวๆเป็นการตัดสินใจ แต่ว่าคงจะพูดถึงไม่หมดเนาะ ก็หลักๆจะมีตัวนี้ที่ผมไม่ได้พูดไปแต่ว่าก็เข้าขั้นโคตรดีเหมือนกันในการหยิบมาเป็นลูกทีมก็คือโกฮังบีสนะครับ สบายอยู่แล้วตัวนี้เล่นกับทีมไหนก็พาทีมสบาย คือตัวนี้เวลาหยิบไปเล่นน่ะมันไม่ต้องสนเรื่องลิงก็ได้ไง เพราะว่าถ้าจะโฟกัสแค่เรื่องเอาตัวรอดให้กับทีมได้อะโกฮังบีสคือเป็นอันดับแบบอันดับต้นๆเลย เพราะว่ามันยืนแท้งสบายๆนะครับ ยืนยั่วยุการโจมตีของศัตรูได้ด้วย นะก็เลยใส่มาในทีมก็คือคุณภาพของทีมจะ ตายยากขึ้นเล่นง่ายขึ้นประมาณนั้นใส่มาได้เลยนะครับ ติดใน สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ leader ของเบโต้ สิบ ปีด้วย แล้วก็มันจะมีตัวของ แปด ปี จี ที ที่ก็ใส่มาได้เหมือนกันนะครับ แปด ปี จี ที นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้นำที่แบบติด สองร้อยยี่สิบ แต่ก็เล่นได้เพราะว่าความดีงามของมันก็คือคุณก็รู้แหละว่ามันมีชุบชีวิตได้นะครับ มีชุบมี support แรงในร่างของเบต้า จี ที ก็เลยยังคงเป็นตัวละครที่ว่าเอาไปใส่ในทีมได้อยู่ ตัวนี้คือเริ่มแก่ไปทุกปีแต่ก็ยังคง top form นะครับ คือมันก็มีอายุมาถึง สอง ปีแล้วแต่ว่ามันก็ยังคงแบบสบายๆนะครับ ชุบชีวิตของมันก็คือเป็นของที่โคตรดีอยู่แล้วตั้งแต่ที่มันเปิดตัวมาครั้งแรก จนตอนนี้ก็คือยังเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นครับ support ทีมได้แรงแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ แต่ว่ามันจะลำบากในช่วงล่างต้นไงล่างต้นบางทีก็อาจจะโดนเตะเจ็บได้โดนเตะตายก่อนได้เข้าล่างเบต้า standby นะครับ ก็เล่นระวังนิดนึงเนาะ ทีนี้ก็ไม่มีตัวละครไหนที่ผมจะพูดถึงเป็นพิเศษใน cat นี้แล้วเนาะ ใน cat นี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่ามันจะมีตัวละครในอนาคตที่ว่าเดี๋ยวได้ อี ซี เอ แน่นอน นั่นก็คือใคร เจ็ด ปีครับ เจ็ด ปีก็อตกับ เจ็ด ปี จี ที เนี่ยอยู่ในทีมเบโต้ สิบ ปีได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทน แต่ว่าอยู่ได้นะครับ ดังนั้นก็คือ ถ้า เจ็ด ปีได้ อี ซี เอ ไปแล้วเนี่ย โอ้โห หยิบมาใส่ในทีมแบบไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียว เพราะมันคงจะแบบเป็นตัวละครที่เก่งระดับโหดแบบโหดจัดอะ โหดจัดเลยนะครับ เผลอๆเนี่ยเก่งกว่าตัว สิบ ปีด้วยซ้ำ ผมคิดว่านะ ก็รอวันได้ อี ซี เอ ถามว่า อี ซี เอ ช่วงไหนก็คงจะหนีไม่พ้นช่วง part สาม ของกิจกรรมนะครับ part สาม part อี เอ็กซ์ อะไรแบบนั้น แน่นอนนะครับ ตัวละคร หนึ่ง ปีที่กำลังจะง้างซูเปอร์ อี ซี เอ อย่างโกเอต้าแดงเนี่ย ก็อยู่ได้เหมือนกันในทีมเบโต้ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ผลผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาไม่ติดโพทาร่านะครับ เขาเป็น fusion dance มันจะติดได้ยังไงกันเล่า โกเอต้านี่ก็ความสามารถหลังซูเปอร์ อี ซี เอ เนี่ยเก่งเอาเรื่องเลย แต่ว่ามันคงไม่เหมาะกับทีมนี้เพราะว่าผู้นำมันไม่ได้เต็มที่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แล้วก็น่าจะดีระดับหนึ่งเลย เอามาลิงก์กับเบโต้ฟ้าซูเปอร์ อี ซี เอ ก็น่าจะเจ๋งไม่ใช่น้อยนะครับ ความสามารถมันก็เป็นออกแนวที่ว่าทำ damage ครับ ติดเบิ้ลเก่ง เอ่อ support ทีมได้ด้วย support damage ให้กับทีมได้ ติดเบิ้ลได้มีการ์ดหลังยิงถึก คือ ใส่มาเนี่ย ไม่ได้เป็นภาระทีม เอาอย่างนี้ดีกว่า ใส่มาคือทำให้คุณภาพทีมดีขึ้นด้วยซ้ำ ก็เลยคิดว่าเล่นได้นะครับ ผมว่าคงต้องรอตัว part สองมา มันน่าจะเป็นตัวละครที่ว่าเล่นกับ part สองดีกว่า ตัวละคร part สองที่กำลังจะมาใน เอ่อ อีกกี่วันวะ ประมาณวันที่ วันที่สิบกว่าๆเนี่ย part สองน่าจะเข้าแล้วนะครับ ก็รอไปนะฮะ เดี๋ยวรอทำคลิป รีวิวตัวละครเขาเองพรุ่งนี้วันที่ห้านะครับ เพราะว่านี้ผมอัดคลิปวันที่สี่ ก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้ว่าจะเก่งขนาดไหนนะฮะ เออ ลืมไปเลย นี่โกคูไคโอเคน มันได้ อี ซี เอ แน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ว่าน่าจะใส่เข้าทีมกับเบโต้ สิบ ปีได้ แล้วติดในผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะว่ามันอยู่ใน Earth Base Fighter นั่นเองนะครับ ได้ อี ซี เอ แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ก็ต้องดูว่าความสามารถหลัง อี ซี เอ มันจะเก่งขนาดไหนนะ จริงๆก็จะมีพวกตัวละครนี่ครับ ที่มันอยู่ในเพียวไซย่าเนี่ย มันจะมีที่แบบรอง้าง อี ซี เอ อย่างโกคูเบอร์วายด้วย โกคูซูเปอร์ไซย่าเบอร์วายติดในผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า อี ซี เอ เนี่ยใส่ทีมเบโต้ สิบ ปีสบาย ผมว่าจะเป็นตัวละครล็อกช่องลูกทีมด้วยซ้ำ น่าจะเป็นลูกทีมที่ว่าควรใส่มาในมาในทีมเบโต้ สิบ ปีเลยหลังจากที่ว่าไอตัวโกคูนาเมกได้ อี ซี เอ ไปแล้ว ก็จับตาดูเขาให้ดีนะครับ ผมว่าเขาต้องมา หมายถึงว่ามาในลูกทีมนะ มาแบบ อี ซี เอ มาแน่นอน มาแน่นอนครับ ผมบอกเลยมาแน่นอน แต่ว่าลูกทีมเนี่ย น่าต้องล็อกเลย ตอนนี้ก็คือต้องเล่นตัวอื่นไปก่อนนะครับให้ง้างเขาไว้ง้างเขาปั้นเขารอได้เลยใครยังไม่ได้ปั้นไปปั้นเขารอได้ครับเดี๋ยวได้ อี ซี เอ ซ้ำแน่นอนในเพียวไซย่าตัวละครดีๆก็จะมีนี่อีกโกคูตัวฟรีนะครับที่เล่นได้นะครับโกคูตัวฟรีนี้ก็เป็นตัวละคร support ทีมแล้วก็ stack defense เล่นช่องหนึ่งให้กับทีมได้ใส่เป็นลูกทีมได้ดีมากๆนะครับเหมาะกับคนที่แบบว่า งบน้อยด้วยเออใครเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยตัวละครเนี่ยคือตัวแจกฟรีคุณต้องมีอยู่แล้วถ้าคุณปั้นนะครับก็ใส่เป็นลูกทีมของตัวเบจิโต้ สิบ ปีสบายๆเลยผมยังใส่ไปเล่นเลยไปดูคลิปรีวิวผมดิผมก็ใส่มันไปเล่นนะเล่นได้ครับชิวๆก็จะมีโกคูตัวนี้อีกนะครับโกคูซูเปอร์ อี ซี เอ ปวดไหล่เป็นตัวฟรีเหมือนกันที่เล่นคู่กับไอตัวฟรีเมื่อกี้ก็ได้อีกนะฮะทำ damage ได้ support ทีมได้เพียงแค่ว่าปัญหาอย่างเดียวก็คือมันเก่งหลังยิงแล้วก็ อีกอย่างมันใช้เวลาในการปั้นนานนะครับเป็นตัว LR ที่ใช้เหรียญในการเอาไว้ตั้งเจ็ดร้อยกว่าเหรียญใครเพิ่งเริ่มปั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจริงๆถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยใส่พวกหกปี อี ซี เอ ไปก็ได้นะหกปีเบต้าหกปีโกคูอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้เพียงแค่ว่า link skill อาจจะไม่เหมาะกันมากขนาดนั้นเท่าไหร่แต่มันก็เล่นได้นะครับไม่ได้ทำให้ทีมเล่นแย่ลงหรือว่าอะไรอืมใส่ไปได้ แต่ผมคิดว่าจัดทีมเบจิโต้ สิบ ปีอะไปนิววีพวกที่มันดูแบบดูทรงเป็นซูเปอร์ไซย่าที่เป็นดูทรงภาค Z ไปเลยน่าจะโอเคกว่า นะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันครบทุก part แล้วอะผมว่าตัวหกปีคงไม่ได้ใส่หรอกคงใส่พวกแบบซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยแทนมากกว่าเนาะ จริงๆก็คือมีอีกเยอะครับทีมมันกว้างมากให้ทุกคนลองไปนั่งหาเองแล้วกันผมก็มาแนะนำแค่คร่าวๆว่าแบบตัวละครไหนมันดูทรงดีบ้างถ้าเกิดว่าจัดเป็นลูกทีมนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าทีมหลักก็เป็นทีมนี้ที่ผมแนะนำที่ผมจัดเล่นเนาะทีมนี้เลยครับหน้าตาทีมนี่แหละใครมีครบเหมือนผมก็จัดตามผมก็ได้รับรองเก่งแน่นอนครับถ้าใครมีมิสเตอร์ซาตานนะก็เอามาใส่แทนเบต้าก็ได้นะพูดถึงแล้วมิสเตอร์ซาตานข้างตู้เนี่ยใส่แทนเบต้าเหลืองไปเลย เนาะเอาไป support บวกกับเล่นช่องหนึ่งได้นะเพราะว่า ทีมที่ผมจัดมานี่ตัวช่องหนึ่งจ๋าๆก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ มันก็แทงได้บางจังหวะแหละ คือตัวละครช่องหนึ่งไม่ได้เยอะก็จริงแต่ว่าก็ ก็ไม่ได้แบบทำให้เราตายได้ง่ายเหมือนกันอ่ะมันก็เล่นช่องหนึ่งได้ในบางตัวเออนะครับอีกเยอะครับ นะจริงๆจะมีแคทฟิลไฟเตอร์ที่ผมไม่ได้พูดถึงเนาะฟิลไฟเตอร์นี่มันตัวละครมันน้อยไงเลยไม่คิดว่าจะพูดถึงมันแต่ว่าอ่ะ เอาหน่อยละกัน บอกจะไม่พูดถึงเอาหน่อยละกันนะฟิลไฟเตอร์เนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับเห็นไหมว่าน้อยน้อยมาก มันก็เลยแบบ ใส่ใครอ่ะมันน้อยอ่ะ สุดสุดท้ายแล้วก็คือมันก็เป็นตัวละครหน้าซ้ำกันโกเอต้าเก้าปีเนี่ยใส่ได้เอออันเนี้ยใส่ได้ แต่ว่า ผู้นำไม่เต็มที่ครับแล้วตัวเก้าปีมันเหมาะกับทีมอื่นมากกว่าผมว่านะตัวโกเกต้าเนี่ย ก็เลยคิดว่าใส่ในทีมพวกทีมอื่นดีกว่าผมว่าโกเกต้าเก้าปีน่าติดในผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละคร part สองได้อยู่มั้งต้องรอดูว่าผู้นำตัวละคร part สองมันนำให้กับ cat อะไรบ้างนะแต่แต่คิดว่าเก้าปีเนี่ยเหมาะกับทีมอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่ทีมเบโต้สิบปีแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับเล่นได้ดีเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วความสามารถของตัวละครนี้ก็ยังคงดีมากอยู่เพียงแค่ว่าเลขเปอร์เซ็นต์ต่างๆของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเช่นเคยหากใครมีคำถามไหนอยากสอบถามก็ถามมาได้เช่นเคยนะครับคนเล่นใหม่ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคอยตอบให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าถามไปจะดูแย่หรือเปล่าหรือยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวตอบให้ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วได้ประโยชน์ขึ้นมาก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วจริงๆบ๊ายบายครับผม